กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเมื่อสุขุสุคนเข้าสู่ ช่องบ่าวแอร์ไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้บ่าวแอร์กะ สิเดินทางเข้าไปหาเอ้ยในพ่อแม่พี่น้องเนาะกะช่วงนี้มันกะฝนตกฝนหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอร์ก็สิเข้าไปเบิ่งไม้เบิ่งตอกแล้วก็เบิ่งเสาแล้วก็ เบิ่งไม้แต่ว่าเพิ่นปาดเพิ่นหยังแล้วหรือยังพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่าวแอร์จะเข้ามาเจออุปสรรคในการเข้าบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะกะเดี๋ยวบ่าวแอร์สิพาไป เบิ่งไอ้ทางเข้าบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามมาส้มพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางมันกับฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแอก็ <laughs> ต้อง ค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ทางมันแบบเขาเฮ็ดไม้ก็จริงเนาะแต่ว่ามันเป็นดินมันบ่แม่นดินแดงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าดินแต่ว่ามันมีหินมีหยังเนาะ แต่มันเป็นดินเหนียวบ่หรือดินดากดินหยังมันผสมกันเนาะพี่น้องเนาะแบบ โคตรลำบากเลยอะเนาะ แล้วก็ต้องแบบอาศัยลง ข้างทางมานี่ไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเนาะ คือรถใหญ่รถหยังมันก็เที่ยวได้อยู่เป็นบางครั้งเนาะ มันก็ เจอปัญหาแล้วครับมือเดียวพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้พี่ ให้น้อง ได้ ขับได้ชมพ่อพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าฝนแล้วลำบากเลยเนาะ ถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไอ้ดินแดงดินหยังมาเททับมันก็ บ่มื่นบ่เจือกตรงนี้เนาะ พ่อใหญ่ก็ขับมือเดียวได้พ่อน้องเนาะ แต่ก็พอไปได้อยู่ หนักสุดเลยครับผม ทางเข้าบ้านเนินสูง ตาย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  มื้อนี้บ่แอมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะทางบ่าวไซเพิ่นก็รถเสียเนาะมาบ่ได้ เอารถไปซ่อมก่อนเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ ลุยเดี่ยวพ่อน้องเนาะเออเกือบเข้าน้ำ รถใหญ่นะมาบ่อยากได้เนาะ มาก็ต้องได้ซุกพ่อน้องกันมาคนเดียวบ่ต้องมาก็ได้พ่อน้องเนาะกันสมมุติว่าเอา รถใหญ่มาเนาะ ถ้ามาผู้เดียวนี่เป็นตาให้นำพ่อน้องเนาะ ลึกแค่ทาง สุดๆเลย บ่าวแอขอลุยกลางเลย สุดจัดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วพ่อพี่น้องเนาะ คันว่าทางบ้านใดที่ว่าเฮ็ดใหม่แบบซี้นะ มันก็ต้องเละอยู่แล้วพ่อพี่น้องเนาะ มันว่ามันบ่มีหินมีหยัง พา บ่าวแอก็ลงคลองอะ พาพี่พาน้องมาลุยทางเข้าบ้านเอื้อยในเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ก็ทางเข้าบ้านเพิ่นก็แบบแสนจะ <laughs> ลำบากอีหลีพ่อพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วก็เพิ่นนั่น ทางเข้าบ้านเพิ่นน่ะก็เป็น เขาเฮ็ดใหม่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นดินแดงเนาะ ถ้าเป็นดินแดงมันก็สิบ่ล่มปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันเป็นดินแบบดินเหนียว ดินดาก ดินหยังพ่อพี่น้องเนาะ มันก็แบบดินโพนดินหยังเนาะ มันสิเหนียวแล้วมันก็สิล่มเนาะ คือว่ารถใหญ่นี่คือแบบผ่านกับเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวแอก็อีเลือดเตือดตูเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แบบไปเจือกซ้ายเจือกขวาเด้พี่น้องเนาะ บ่าวแอก็ ถ้ารถใหญ่อะเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็เข้ามาได้ก็อาจจะแบบดินล่มแล้วก็ได้ซุกนำพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้เดินทางมาฮอดดินบ่อนเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ ก็คือเสาหกเสาอยู่ด้านหลังบ่าวแอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเสาไม้แดงเนาะ เสาไม้แดง ก็ถ้าเป็นไม้เหลี่ยม ถ้าเป็นเสาเหลี่ยมนี่ก็ต้นละพันเนาะ เพราะว่าไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นไม้แดง ไม้แดงน่าจะสี่ ไม้แดงห้าเนาะ แล้วก็ไม้เสือกอีกอันหนึ่งเนาะ ไม้ดำๆนี่พี่น้องเนาะ ถือว่าไม้ตัวนี้นะ มันก็เป็นไม้แก่นอยู่พี่น้องเนาะ ต้นไม้แดง ต้นละแสนพี่น้องนะ ก็เพิ่นก็ขนมาแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสากลมอะ ส่วนหลายมันก็จะคดจะงอแน่พี่น้องเนาะ ก็ว่า แต่ว่าเสาใหญ่ดีได้พี่น้องเนาะ ก็หน้าประมาณหน้า 10 ปลายมั้งเนาะ คันบ่หน้า 20 20 กว่าพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นไม้แดงไม้หยังเนาะ แต่ว่าตัวนี้อะมันเป็นแก่น แก่นคักเลยเนาะ เสาตัวนี้หางาม คันได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ถ้าสองอันนี้ก็ยังอยากคดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มื้อนี้บ่าวแอมาก็ว่าสิมาเบิ่งแป้น แต่ว่าเพิ่นน่ะยังบ่ทันได้ขนเข้ามาเนาะ พวกไม้ที่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่นา แต่บ่ฮู้ว่า บ่าวแอก็ว่าสิออกไปอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางมันลำบากหรือบ่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันฝนตกรินอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่ว่าเบิ่งทางเข้ามาเพิ่นก็แบบบ่ธรรมดาดอกพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้พามาเบิ่งเสาก่อนพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ เอื้อยในเพิ่นก็ออกไปนา เพราะว่ารถอีแต๊กเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ทั้งหญ้าทั้งหยังเพิ่นก็ไป ไถฮุดนาเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ฝนตกดินแล้วมันชาวบ้านชาวเมืองก็พากัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วตกกล้าตกหยังพ่อพี่น้องอะเนาะก็มันก็จะลำบากแน่เพราะว่าหนึ่งมาเพิ่นก็บ่มีรถแก่รถหยังพ่อพี่น้องเลยคันเฮาบ่จ้างเพิ่นก็คือว่าล่ะเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ไปขนไม้ขนหยังเนาะ คือปกติแล้วนะสั่งไปเรื่อยไม้เรื่อยหยังนะบ่แอก็คุยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คุยแบบ สมมุติว่าเลื่อยแล้วก็ เพิ่นไปให้จ้างอีกเทื่อหนึ่งได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติว่าเฮาบ่จ้างเพิ่นก็เพิ่นบ่ขนมาบัดนี้เนาะก็เดี๋ยวรอไอ้ถามเบิ่งอัน เอื้อยในก่อนเพิ่นสิเอารถใช้ไปขนเนาะพี่น้องเนาะก็น่าหรืออาจจะเป็นรถไอ้ทางญาติครอบครัวเพิ่นหรือบ่พ่อพี่น้องเนาะ ก็ เสียดายเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวไว้สิพาไป ถามไอ้ ญาติพี่น้องเพิ่นก่อนเนาะว่านาเพิ่นอยู่ไกลบ่แล้วก็ทางไปลำบากบ่พี่น้องเนาะบ่แอก็แม่พี่ลมมาให้บ่แอมาเบิ่งไม้ก่อนบ่พี่น้องเนาะเพิ่นว่า ก็เห็นเอ้ยในเพิ่นว่า โทรบอกบ่แอว่าไม้หาสิแล้วมาแล้วพวกไอ้พวกเครื่องเฮือนแล้วก็ยังเหลือแต่แป้นแต่วานนี่พ่อพี่น้องเนาะก็น่าจะแล้วแล้วพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่แอสิพาพี่พาน้อง ออกไปหาเพิ่นหรือว่าทางมันลำบากบ่เลยจั่งใดก็บ่แอก็อาจจะ บ่ได้ออกไปก็มีพ่อพี่น้องเนาะ ก็ที่บริเวณที่ว่าเพิ่นอยู่นี่ก็ กว้างสมควรอยู่พ่อพี่น้องเนาะกว้างกว้างอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นปลูกก็สิปลูกนี่เนาะก็ยังดีได้มีแบบเสาไฟก็อยู่ใกล้เนาะใกล้สมมุติว่าเข้าฟงเข้าไฟอิหยังก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะเสาไฟก็เสาไฟใหญ่เนาะจะดึงจากตรงนี้ แต่ว่าด้านหลัง เพิ่นก็เป็น โรงเรียนโรงหยังเนาะพี่น้องเนาะโรงเรียน ก็ยังดีแบบสมมุติว่าลูกเข้าโรงเรียนเข้าหยังก็แบบ ไอ้ บ่ลำบากปานใดเนาะพี่น้องก็โรงเรียนก็อยู่ใกล้อยู่หยังเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวไซก็รถเสียเนาะก็มาบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยนะ ไปก็ได้เดินทางมาคนเดียวก็ ฝนตกลิ้นนี่ก็มาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาเบิ่ง ไอ้พี่เบิ่งน้องที่ว่าเพิ่นที่ว่าทุกข์ยากกว่าเฮาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แอก็เดินทางมาคนเดียวก็มาด้วยใจพ่อพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่ง เสาก็มาฮอดดินเพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังรอแต่ไอ้พวกไอ้ ไม้เครื่องเฮือนมันพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่อยากสิไปถามไปเบิ่ง ครอบไอ้ญาติพี่น้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเนาะ ก็ว่าเพิ่นนั่นนาเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเนาะ ถ้ามันลำบากบ่แอก็สิบ่ได้ไปพ่อพี่น้องเนาะว่าทางมันเปื้อนแรงอีหลีเนาะ ขนาดทางเข้ามาเนี่ยบ่แอก็ยังแบบเจือกซ้ายเจือกขวาเนาะรถไอ้มอไซค์มาพ่อพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอสิขอตัวไป ไอ้เบิ่งไอ้ หรือว่าไปถามทางไอ้ไปหน้าเพิ่นก็โอเคแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งไอ้ไม้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเพิ่นอยู่นาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ฝนตกแน่แล้วก็ช่างเพิ่นก็บ่ได้มาเรื่อยไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือไม้ก็มีอยู่สองกองเนาะเพิ่นก็สิให้พี่ให้น้องเพิ่น ก็วานพี่วานน้องเพิ่นนั่นขนมาซอยเนาะบ่ฮู้ว่ารอบเดียวนี่สิหมดบ่เนาะเพราะไม้มันตกอยู่40ปลายตัวเกือบ50พ่อพี่น้องเนาะคันถ้ารวมทั้งแป้นก็50ปลายเนาะแป้นมันก็20ปลายแผ่นนะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ไม้ก็มีอยู่สองกองพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ <coughs> บ่แอก็ได้เดินทางออกมาเบิ่งฮอดหน้าเพิ่นพ่อพี่น้องทางก็สุดแสนจะลำบากเนาะช่วงนี้ก็หน้าฝนพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่แอก็สิลองไปหาเบิ่งไอ้ช่างเฮ็ดเรือนก่อนพ่อพี่น้องเนาะว่ามันสิแบบ ได้ราคาถูกบ่พี่น้องเนาะเฉพาะบ้านนี้นะแบบราคาป๊าด แตะบ่ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้มันก็คนก็ ยามเวียกยามการเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดนี้เนาะเพราะว่าไถหุดนาเขาเนาะมันก็ อาจจะเกี่ยวเรื่อง เป็นไปได้หรือบ่แบบเพิ่นก็ค่าเวียกค่าหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ตกอยู่ประมาณได้6,000ปลายเนาะพี่น้องเนาะค่าแรงเนาะปกติน่ะบ่แอก็จ้าง ค่าแบบปลูกเรือนใหม่มันก็มันบ่หลังใหญ่เนาะก็เรือน4คูณ4พ่อพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณอยู่3,000พ่อพี่น้องเนาะอย่างเก่งก็3,000ปลายแบบนี้เนาะก็มีแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ตั้ง6,000ปลายพ่อพี่น้องป๊าด แต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังแบบจักสิไหวหรือบ่พ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนละเด้อพ่อพี่น้องเนาะมันก็ฝนตกแน่บ่แอก็ ทางกลับบ้านเนี่ยมันก็ลำบากพ่อพี่น้องแต่ว่าทางเข้าบ้านในเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่แอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่พี่ลมเปี่ยมพงษ์หลายๆเด้อที่ว่าเพิ่นได้ช่วยปลูกเฮือนปลูกซ่านให้ทางเอื้อยในเพิ่นเนาะให้มีเฮือนซ่านอยู่พ่อพี่น้องเนาะให้มีแบบคือบ้านคือเมืองหมู่แล้วพ่อพี่น้องตอนนี้เนาะ ก็ ไม้เพิ่นก็รอไอ้ พี่น้องเพิ่นได้เปลี่ยนตีนรถอีแต๊กอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ไถหุ่นหน้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อก็ต้องขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง